สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มการซื้อขาย CTrader หากคุณเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพคงจะต้องรู้จักกับ CTrader อย่างแน่นอน เพราะ CTrader เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายที่มาพร้อมกับความสามารถและการปรับแต่งคำสั่งซื้อขายขั้นสูง และเหมาะสำหรับการซื้อขาย Forex ทำไมเราจึงเลือกใช้ CTrader นั่นก็เพราะ CTrader เป็นแพลตฟอร์มที่เข้าใจและใช้งานได้ง่ายพร้อมความสามารถการซื้อขายขั้นสูง เช่น การป้อนข้อมูลและการดำเนินการที่รวดเร็วทันใจ รวมทั้งการปรับแต่งการโค้ดและการให้ความรู้และการวิเคราะห์มากมาย เพื่อช่วยให้คุณสามารถทำการตัดสินใจซื้อขายได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงยังมีภาษาที่รองรับอย่างหลากหลายอีกด้วย การที่เรามีเครื่องมือการเทรดที่มีประสิทธิภาพ แน่นอนว่าจะทำให้เราสามารถทำกำไรได้อย่างมากขึ้นและลดอัตราความเสี่ยง หากคุณกำลังมองหาแพลตฟอร์มการซื้อขายใหม่ๆอยู่แล้วก็อย่าลืม CTrader ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ